บ่ไม้มางหีดเก่า บรรพบุรุษของเฮาตั้งแต่โกกตั้งแต่เข้าได้ฝังเงาเล่าขาน เฮาลูกหลานเหลนหล่อนยังอ่อนซ้อนชาติกำเนิด เกิดเป็นคนทินโกยโสเจ้าจังซื่นสมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
สาธุเด้อ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เทพเทวาบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณพระภูมิเจ้าที่ มื้อนี้พวกลูกหลานขอบูชาพญาแถน ให้ฝนตกตรงเวลา ให้ผู้เฒ่าได้ยิ้ม ให้เด็กน้อยได้หัว มื้อนี้เซิ้งบั้งไฟบูชา ขอให้อีสานบ้านเฮาบ่แห้งบ่แล้ง ให้ม่วนให้ซื่นทุกหม่องทุกบ่อนเถิด สาธุ โอ้เฮาโอ้พวกเซิงเฮาโอ้
โอ้ โอ้ พอเสิงเฮาโอ
โอมพุทโธธัมโมขอไหว้
โอมพุทโธธัมโมขอไหว
ย่างไล่ไล่ขบวนใหญ่มาถึง
ยังไล่ไล่ขบวนใหญ่มาถึง
ไหว้ ไปถึงพระสังฆาพร้อมคำ
ไหวไปถึงพระสังฆาพร้อมพำ
ให้แนมลำน้ำเบิงน้ำแยง
ให้แนมลำน้ำเบิงน้ำแยง
ให้ทอแสงยามผู้ขาห้องเปล่า
ให้ทอแสงยามผู้ขาห้องเป่า
ไหลยาวๆเสียงตุ่มชิงกอง
ไหลยาวๆเสียงตุ่มชิงกอง
เข้าทำนองยามผู้ขาว่าโอ
เขา ทำน้องยามผู้ขาว่าโอ
โอเฮาโอพวกเสิงเฮาโอ
โอ เฮาโอ พอเสิงเฮาโอ
ว่าแล้วโอพวกเสิงเฮาโอ
ว่ แล้วโอพอเสิงเฮาโอ
มามาแล้วค่อยมาแอวของดี
มา มาแล้วค่อยมาแอวของดี
บ้านค่อยมีของดีหลายอย่าง
บ้านค่อยมีของดีหลายอย่าง
ดีต่างๆร้อยอย่างพันแน
ดีต่างๆร้อยอย่างพันแนว
ว ปลูกมันแก้วปลูกแตงปลูกถั่ว
ปลูกมันแก้วปลูกแตงปลูกถั่ว
ปลูกผักบัวผักแป้นผักช
ปีลูกผักบัวผักเป็นผักชี
เกษตรอินทรีย์มีมาแต่เก่า
เกษตรอินทรีย์มีมาแต่เก่า
เขาขึ้นเล่าเวียกไม่มาเติม
เขาขึ้นเล่าเวียกไม่มาเติม
เอามาเสริมมาเพิ่มพออยู่
เอามาเสริมมาเพิ่มพ่ออยู่
ตามห้อยปูเศรษฐกิจพอเพียง
ตามห้อยบัวเศรษฐกิจพอเพียง
บ้านหุ่งเฮืองเรื่องลือสมสา
บ้านหุ่งเฮืองเรื่องลือสมสา
เขาน้ำท่ากะอุดมสมบูรณ์
เขาน้ำท่ากะอุดมสมบูรณ์
บ่เสื่อมสูญคุณธรรมตั้งต่อ
ของอำเภอใดนี่
บ่เสื่อมสูญคุณธรรมตั้งต่อ
โอ้ อันนี้ไทยเจริญบ่เนี่ย
ขุดน้ำบ่อก่อสร้างศาลา
โอ้
ขุดน้ำบ่อก่อสร้างศาลา
ศาสนาบ่มีเหินห่าง
ศาสนาบ่มีเหินห่าง
น้ำห้อยยางปูยาพาเป็น
น้ำห้อยยางปู่ย่าพาเป็น
จังได้เห็นเป็นชุมชนตุ่มตอม
จังได้เห็นเป็นชุมชนตุ่มตอม
คนทุกยอมห่วมสามัคคี
คนทุกยอมห่วมสามัคคี
ประเพณีมีบ่ได้ขาด
ประเพณีมีบ่ได้ขาด
ธรรมชาติก็มีห้วยมีหนอง
ธรรมชาติก็มีห้วยมีหนอง
เป็นลำคลองเสบายไหลผ่าน
เป็นลำคลองเสบายไหลผ่าน
เมื่อหอดบ้านก็ไหว้พระผู้กอย
เมื่อหอดบ้านก็ไหว้พระผู้ก่อย
มองมีห้อยองค์พระพุทธบาท
มองมีห้อยองค์พระพุทธบาท
ยาวอาจลาดโบสถ์ไม่ใหญ่ไทยเจริญ
ยาวอันลาดโบสถ์ไม่ใหญ่ไทยเจริญ
คอยขอเชิญไปเที่ยวไปแว
คอยขอเชิญไปเที่ยวไปแว
ไปซิมแน่แนวแสบอีสาน
ไปซิมแน่แนวแสบอีสาน
แกงผักหวานเห็ดปวกเห็ดทาน
แกงผักหวานเห็ดปวกเห็ดทาน
เห็นหางการติดแหวตามี
เห็นหางการติดแหวตามี
แม่ยายสีกะตำสาดทอเสือ
แม่ยายสีกะตำสาดทอเสือ
เห็นบ่เบื่อนี่คือหนึ่งอำเภอ
เห็นบ่เบื่อนี่คือหนึ่งอำเภอ
ขอลาเด้อสิแถมพรให้แม่
ขอลาเด้อสิแถมพรให้แม่
ออกลูกแพ้คือกะปูยามนา
ออกลูกแพ้คือกะปูยามนา
ให้มันป่าทำนามันเขา
ให้มันป่าทำนามันเขา
ได้เต็มเล้าให้เต็มท้องคำ
ได้เต็มเล้าให้เต็มท้องคำ
ขอให้เต็มกำถืกรางวัลที่หนึ่ง
ขอให้เต็มกำถืกรางวัลที่หนึ่ง
งามตะลึงถืกรางวัลที่สอง
งามตะลึงถืกรางวัลที่สอง
เงินไหลนองเต็มภูเต็มแอ่ง
เงินไหลนองเต็มอูเต็มแอ่ง
แก้มแป้งแสงสิขออวยลาลง
แก้มแป้งแสงสิขออวยลาลง
สมประสงค์สิลาลงก่อนโอ
สมประสงค์สิลาลงก่อนโอ
โอเฮาโอพวกเซิงเฮาโอ
โอเฮาโอพวกเซิงเฮาโอ
ว่าแล้วโอพวกเซิงเฮาโอ
ว่าแล้วโอพวกเซิงเฮาโอ
ขอเป็นกำลังแรงใจให้อำเภอไทยเจริญเฮาแน่เด้อพี่น้องค่ะ ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้อำเภอเฮาแน่ค่ะ คุณแม่ คุณพ่อ
เขาเจ้าถือเงินเศร้าเขาเจ้าว่าเงินเศร้าลงน้ำเขาเจ้าถือ
The second Action Rocket Contest from Thai Charoen District. The leader of the procession is Mr. Srit Rattanavong, Thai Charoen District Chief. Thank you very much for supporting the festival. เป็นคณะประกวดบั้งไฟโบราณคณะที่2นะคะ ในจำนวน 9 คณะ 9 อำเภอของเรานะคะ ท่านผู้ชมจะได้รับชมแบบจุๆ เป็นความสวยสดงดงามในท่ารำและเครื่องแต่งกายที่ได้มาตรฐานตามแบบนะคะ ประกอบกับดนตรีนะคะ ที่มีอยู่ 2 จังหวะนะคะ ดนตรีที่ใช้ในการประกอบไร่รำจะเป็นกองตุ้มแล้วก็พันช้างนะคะ มี2ชิ้นแล้วเท่านั้นนะคะ ตามเกณฑ์การประกวดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับชาวอำเภอไทยเจริญของเราด้วยค่ะ รางวัลมารางวัลมา พิธีกรไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนนะคะ แต่มีสิทธิ์เชียร์ทุกทีมโดยเสมอภาคพร้อมเพรียงกันนะคะ เราเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคณะค่ะ ผู้ชมก็เหมือนกันนะคะ ผู้ชมที่อยู่ณบริเวณนี้ต่างก็เสียสละเวลานะคะ มาร่วมกิจกรรมดีๆกับพวกเรา ขอให้อยู่ดีมีสุขมีแห้งแข็งแรงถูกลอตเตอรี่สุขคนเด้อจ้า
ครับสวยงามมากครับไทยเจริญนะครับ เป็นนางรำที่รำแล้ว สวยงามครับ ดูแล้วสบายตา ดูแล้วเพลินครับพี่น้องครับไทยเจริญบ้านเราครับ สวยสดงดงามทีเดียว
เขาเรียกอะไรนะ local dancer เนาะนางรำท้องถิ่นเขาใช้คนในท้องถิ่นทั้งหมดค่ะ
เรียกว่ามาทั้งอำเภอ ความสมัครสมานสามัคคี ข้าวโพดเป็นยังไงเนาะทอดแหตึกป่าหมานเนาะ ไล่คุกกบอยู่ทางบน เล็งเข้าไว้ดีๆเด้อบ่ค่อยไงสิลอยออก ครับเป็นรีวิวเป็น วิถีชีวิตนะครับเป็นวิถีชีวิตของอำเภอไทยเจริญ ไทยบ้านเฮานะครับ สังคมเกษตรกรรม นะครับ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับฤดูนี้ก็ของสูงครับพี่น้อง